ผลงานและคุณงามความดีของท่านเจ้าคุณนั้น ก็มาสรุปตรงกับพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา แปลว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจประเสริฐสุด สำเร็จด้วยใจ เป็นใจของ ท่านเจ้าคุณพระมหาโกศล ซึ่งเป็นอริยสงฆ์สาวกขององค์สมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จะมีจิตใจที่สะอาดผ่องใส มีปัญญาอันเลิศ สามารถที่จะควบคุมและบริหารกิจการงานทุกอย่างของวัดท่าซุง สืบต่อจากงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้กระทำมาแล้ว ก็ทำให้เห็นได้ว่า เราทำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถ้าน้อมนำมาปฏิบัติแล้ว จะทำให้จิตใจของเรามีความฉลาด มีความแจ่มใส มีความสุข ความสุขของท่านคนเดียวก็ เหลือล้นแล้ว แต่ท่านยังเผื่อแผ่ความสุขมาให้กับพวกเราซึ่ง เป็นลูกเป็นหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หรือเป็นพี่เป็นน้องของท่านอีกต่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็น คุณธรรมที่ เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาอันหาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการที่เรามาร่วมงาน ทำบุญเพื่อถวายกุศลแด่ท่านนี่ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความดีที่ในข้อที่ว่า มีความกตัญญูกตเวทีต่อท่านผู้มีพระคุณ
ในสมัยหลวงพ่อมาอยู่นั้น ท่านก็จะสร้างแต่ก่อน สร้างเอาก่อน ต้องสร้างให้ได้ก่อน ความประณีตก็ยังน้อย แต่ตอนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมา ท่านก็จะ ดังที่หลวงพ่อท่านบอกเดี๋ยว องค์หลังก็มาทำไม่สวยเองแหละเนาะ ตอนหลังนั้นทำก็ทำแบบประณีต ทำสวย ทำมั่นคง สมัยก่อนหลวงพ่อไม่ได้ตอกเข็มนะโยมนะ วัดนี่ไม่มีการตอกเข็ม สมัยก่อนที่หลวงพ่อสร้าง แม้ตึกกลางน้ำก็เช่นเดียวกัน ตึกกลางน้ำที่อยู่ทาง พระจุฬามณีนั่นก็ไม่ได้ตอกเข็มนะโยมนะ หลวงพ่อเทฐานแผ่ไว้อย่างเดียว ขนาดเท เทนี่น้ำยังอยู่เลยนะโยมนะ ยังมีเลนอยู่เลยนะ ก็ยังอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ อันนี้คือหลวงพ่อท่านจะสร้างมาก่อน แล้วก็ตอนหลังนั้นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็เริ่มมา เริ่มบูรณะ อย่างมหาวิหาร100 ปีเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 8 เดือน ก่อนที่จะหล่อรูปเหมือนของครบรอบ ชาติการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ100 ปี เร่งกันเรียกว่าช่าง ทำกันทั้งวันทั้งคืนก็แทบว่าได้ จนใช้งานเรา หลวงพ่อทองคำ ที่ญาติโยมร่วมกัน100 กิโลได้จนสำเร็จทุกอย่างเนาะ หลวงพ่อนั้นก็ถือว่าทำให้ลูกหลานทุกอย่าง สถานที่ปฏิบัติธรรมที่เป็นโรงพยาบาลเก่า ที่ทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าตั้งนาน ไปขอเช่า แล้วก็สร้างเป็นที่ปฏิบัติธรรม ให้ลูกหลานมาปฏิบัติธรรมจนถึงทุกวันนี้สร้างห้องสมุด สร้างคลินิกสำหรับ รักษาญาติโยมทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะโยมนะคลินิกนั้นยังเปิดอยู่ หลวงพ่อต้องไปเช่าจากธนารักษ์มา แล้วก็สร้างหลวงพ่อสร้างโรงพยาบาลให้ แต่ตอนหลังนั้นก็โรงพยาบาลนั้นรกร้างไปก็ หลวงพ่อท่านก็ ทำใจไม่ได้จนท่านทำให้พวกเรา เห็นทุกวันนี้ว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่ ญาติโยมมาพักแล้วก็จะมีความสุขเนาะมีความสุขก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านทำไว้ ให้พวกเราทุกคนพวกเราทุกคน <coughs> ตอนนี้โรงพยาบาลนั้นเราก็ ขอใช้โดยไม่ต้องเช่าแล้วนะโยมนะ ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยทุกอย่างเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานที่หลวงพ่อท่านวางไว้ทุกอย่าง สิ่งต่างๆในวัดนั้นก็ท่านปูพื้นฐานไว้ทุกอย่างเลย แม้แต่โรงเรียนพระสุธรรมยานเถรวิทยา <coughs> กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ในสมัยหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนั้น ต่อจากหลวงพ่อนั้นยากมาก ยากมากโยมเนาะโยม เห็นโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระที่ ทุกวันนี้เป็นถือว่าเรียบร้อยในอันดับหนึ่งแหละ ที่ได้พระ กูสังฆลักษณ์ไพบูลย์พระบุคคู่บดิกาไพบูลย์ท่านมาดูแลให้ ก็หลวงพ่อมอบหมายให้ดูงานก็ จนโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยาตอนนี้ก็ถือว่า เด็กนั้น ตอบมหาลัยได้ 100% ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการที่หลวงพ่อท่านวางแผนไว้ ต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นงานที่หลวงพ่อท่านปูพื้นฐานสำหรับ เป็นงานสาธารณสงเคราะห์ลูกหลานของท่านที่ อยู่ทั่วประเทศไทยที่เด็กมาเรียนพระตุธรรมนะไม่ใช่เด็กเฉพาะอุทัยนะโยมนะ มีเด็กอุบลเชียงใหม่ภูเก็ต มาทั่วเลยมาพักรักอมก๋อยอะไรก็ยังมาก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่หลวงพ่อท่านตั้งไว้ เพื่อส่งขอลูกหลานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ความมั่นคงของวัดนั้นถือว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ได้ทำงานต่อจากหลวงพ่อพระราชพรหมยานนั้น จนปัจจุบันนี้ก็ถือว่า งานนั้นก็ มั่นคงในระดับหนึ่งเลย สิ่งต่างๆที่ท่านฝากไว้ก็ได้มีโอกาส ทำสนองพระคุณท่านเนาะ ก็โดยลูกหลานศรัทธาลูกหลานนี่แหละศรัทธาลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะพระ แล้วก็ญาติโยมนี่แหละที่ได้ร่วมกันบูรณะ ดูแลวัดท่าซุง ตอนนี้ก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างประการหนึ่งก็คือ หลวงพ่อท่านให้บูรณะโบสถ์ทองคำ อันนี้เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากค่อนข้างใหญ่มาก ก็บูรณะนั้นก็ ต้องบูรณะ ทั้งหมดรอบ รอบโบสถ์เลยนะโยมนะตอนนี้บูรณะไปแล้ว ที่ร้านแม่กิมกี เรือนกะเหรี่ยง ตอนนี้กำลังพระพินิจ ที่ทำบุญก็ น่าจะทักปลายปีนี้น่าจะใกล้เคียง ก็ถือว่าสถานที่ฝั่งโบสถ์นั้นเป็นสถานที่ที่แรก และเป็นสถานที่หลวงพ่อขยายมา 11 ไร่ <coughs> นี่คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณทำไว้ทุกอย่างทำไว้ทุกอย่างเนาะ เพื่อให้คณะพระรุ่นหลัง โยมญาติโยมรุ่นหลังนั้นร่วมกัน สืบทอดงานของวัดท่าซุง สืบทอดงานของพระพุทธศาสนาทางด้าน การดูแลวัดด้านการปฏิบัติธรรมด้านการฝึกมโนยิทธิ ท่านก็วางแผนไว้ทุกๆสิ่งในทุกอย่าง ก็ถือว่าวันนี้ เราจะได้มาน้อมรำลึกนึกถึง คุณงามความดีของท่าน ที่ได้ ทำวัดท่าซุง ต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นให้เจริญรุ่งเรืองมาจนเห็นญาติโยมลูกหลานนั้น ได้เห็นในปัจจุบันนี้เนาะ